สวัสดีครับนักศึกษาครับ นะครับวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ ครับเหตุผลและความจำเป็น นะครับเหตุผลและความสำคัญของ ปริญญานิพนธ์นะครับว่ามันมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับนะฮะ ก็เรามาฟังกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเหตุผลความจำเป็นของการ ทำปริญญานิพนธ์นะครับปริญญานิพนธ์คืออะไรนะครับนะฮะมาดูกันนะครับ ปริญญานิพนธ์คือ นะครับปริญญานิพนธ์คือสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำนะฮะ จะต้องทำ ควบคู่ไปกับการเรียนนะครับนะฮะสิ่งแรกนะครับที่จะต้อง พบนะครับก็คือปริญญานิพนธ์เนี่ยนะครับคือ เป็น ดูคำนิยามก่อนนะครับเป็นบทนิพนธ์หรืองานเขียนที่นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับเรียบเรียงจากหัวข้อโครงงานนะครับก็คือนักศึกษาต้องเขียนโครงงานเค้าโครงการนำเสนอนะครับ3 บทนะครับแล้วก็ทำบทที่ 4 บทที่5นะครับจนครบนะครับหลังจากนั้นก็ผลิตงานนะครับผลิตสื่อนะครับผลิตด้วยกระบวนการสร้างสรรค์นะครับแล้วก็การออกแบบนะครับจน ได้ผลครบถ้วนตามหลักการแล้วนำมาวิเคราะห์นะครับนำมาวิเคราะห์มาเก็บข้อมูลมาหาคุณภาพของสื่อนะครับหาคุณภาพของสื่อจากผู้เชี่ยวชาญ3ท่านนะครับแล้วก็ แก้ไขปรับปรุงสื่อนะครับหลังจากนั้นก็เอามาสอบก้าวหน้านะครับเราจะเอาคะแนนจาก การหาคุณภาพโดยให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ สอบก้าวหน้าหลังจากนั้นก็เอาสื่อที่ปรับปรุงแก้ไขจากการสอบก้าวหน้าแล้วเนี่ย ไปเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างนะครับส่วนใหญ่ สื่อที่สาขาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์ทำนะครับก็เป็นสื่อ เพื่อศึกษาความพึงพอใจนะครับก็เอาไปให้กลุ่มตัวอย่างนะครับได้ดูนะครับได้ชมนะครับแล้วก็ช่วยประเมินนะครับนะฮะ ก็หลังจากนั้นเราก็จะสอบป้องกันนะครับก็คือสอบสุดท้ายแล้วก็ทำเล่มปริญญานิพนธ์นะครับตอนนี้เรามาดูความสำคัญของปริญญานิพนธ์นะครับข้อแรกบอกว่า ข้อแรกว่าไงฮะข้อแรกบอกว่าเป็นอะไรนะฮะเป็นงานสร้างสรรค์นะครับเป็นหลักฐานนะฮะเป็นหลักฐานของความสามารถนะครับแล้วก็ความวิริยะอุตสาหะของนักศึกษานะครับจากนั้นเนี่ยการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับก็เป็น เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างสรรค์การออกแบบนะครับผสมผสานกับการนำเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรมการออกแบบการถ่ายภาพนะครับ การถ่ายวิดีทัศน์นะครับการร่างภาพการวาดภาพนะครับนะฮะรวมถึงการผลิตงานแอนิเมชันด้วยนะครับก็คือจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่นักศึกษาเรียนมาตั้งแต่ปี 1 2 3 ปี 4 นะครับมาประสานกันก็นักศึกษาก็จะรู้ว่าตนเองเนี่ยมีความ สามารถในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทั้งเรื่องของการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เรื่องของการวาดภาพ drawing อะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็เอางาน มาสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ เอาไปหาคุณภาพนะครับ แล้วก็ เอาไปประเมินความพึงพอใจนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถของนักศึกษา และก็ความวิริยะอุตสาหะนะครับในการทำนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ เป็นเงื่อนไขส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษา ฉะนั้นเนี่ยการทำปริญญานิพนธ์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์การศึกษาของหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตนะครับของสายวิชาทัศนศิลป์สายวิชาด้านออกแบบนิเทศศิลป์นะครับแล้วก็รวมถึงสาขาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์ด้วยนะรวมถึงของการเรียนในหลักสูตรอื่นๆด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยนะครับก็ต้องทำโครงงานหรือปริญญานิพนธ์นะครับหรือโครงงานนะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษานะครับ แล้วก็ต้องสอบผ่านตามเงื่อนไขของสาขาวิชาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ฉะนั้นเนี่ยจึงกล่าวได้ว่าหากนักศึกษาไม่สามารถทำปริญญานิพนธ์ได้สำเร็จนะครับก็ไม่สามารถสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของสำเร็จการศึกษานะครับอีกข้อหนึ่งเป็นดัชนีบ่งชี้คุณภาพการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ ปริญญานิพนธ์นะครับจัดเป็นดัชนีบ่งชี้คุณภาพของการศึกษาหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตนะครับดังนั้น หากนักศึกษาผลิตผลงานปริญญานิพนธ์ที่มีคุณภาพนะครับเช่น ก่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆนะครับก่อให้เกิดนวัตกรรมนะครับหรือว่า มีสื่อใหม่ๆมีรูปแบบใหม่ๆหรือว่ามีการผสมผสานประยุกต์เทคนิคใหม่ๆเข้าไปในสื่อนะครับก็ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ได้นะครับมีวิธีการนำเสนอการเล่าเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องของทางเทคนิคนะเรื่องของการเล่าเรื่องของการครีเอทีฟนะครับในการเล่าเรื่องให้น่าสนใจนะครับผลงานการสร้างสรรค์การออกแบบนะครับและก็ความรู้ที่มีประโยชน์ในทางวิชาการนะครับก็ และหากนำไปประยุกต์ใช้ในทางสังคมได้นะครับหรือสามารถถ่ายทอดสู่สาธารณชนได้นะครับในรูปแบบของนิทรรศการนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับจริงๆแล้วในสายเทคโนโลยีนิเทศศิลป์สายออกแบบนิเทศศิลป์เนี่ยนะครับการแสดงงานหลังจากทำชิ้นงานเสร็จแล้วทำสอบผ่านกระบวนการสอบก้าวหน้าสอบป้องกันแล้วนะครับก็ต้องมีการแสดงผลงานอย่างน้อยก็นำผลงานที่เราสร้างสรรค์เนี่ยสู่สาธารณชนภายนอกนะครับ ตอนนี้เรามาดูลักษณะของปริญญานิพนธ์ที่ดีนะครับ อันแรกเราก็ต้องมีรูปเล่มใช่ไหมเราก็ต้องทำรูปเล่มรูปเล่มเราก็จะทำบทที่1 2 3นะครับบทที่1 2 3นะครับบทที่4บทที่5นะครับแล้วก็ทำตามแบบฟอร์มนะครับมีความยาวความหนาอันนี้เป็นไปตามเงื่อนไขหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าคู่มือการทำปริญญานิพนธ์ของสาขาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับก็จะมีรายละเอียดเรื่องของขนาดฟอนต์ที่ใช้รูปหน้าปกนะครับ การเขียนนะครับการกั้นหน้ากั้นบนกั้นล่างกั้นขวานะครับอันนี้ก็จะมีรูปแบบนะครับรูปแบบการเขียนเราก็ต้องเขียนเป็น ในเชิงวิชาการนะครับนะฮะเราก็เขียนเป็นเชิงวิชาการการเล่าเรื่องนะครับแต่ไปเล่าเรื่องที่เป็นเชิงวิชาการนะครับ ก็ต้องใช้ภาษาตามศัพท์เทคนิคนะครับศัพท์เทคนิคหมายถึงศัพท์ที่ ใช้กันในแวดวง ของการศึกษาอย่างเช่นสาขาการออกแบบคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องของ การใช้ศัพท์เช่นศัพท์การถ่ายภาพการถ่ายวิดีทัศน์การตัดต่อการลำดับภาพนะครับหรือศัพท์ในทางแอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหวอันนี้ก็นักศึกษาก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ ข้อมูลที่นำมาใส่ก็ต้องถูกต้องเช่นข้อมูลเรื่องของคุณภาพก็คือตัวเลขนะครับเชิงคุณภาพโทษตัวเลขเชิงปริมาณนะครับที่ได้มาจากคะแนนความพึงพอใจนะครับคะแนนจากคุณภาพการประเมินของผู้เชี่ยวชาญนะครับนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรรู้ในการทำปริญญานิพนธ์นะครับก็คือนักศึกษาต้องดูระเบียบและประกาศต่างๆของสาขาวิชานะครับเริ่มตั้งแต่ประกาศเรื่องของการ สอบหัวข้อนะครับว่า สาขาจะ ให้นักศึกษาสอบหัวข้อช่วงไหนนะส่วนใหญ่ก็จะให้สอบก่อนที่นักศึกษาจะออกสาหกิจในปี 4 เทอม1นะครับก็จะ สอบในช่วงปิดเทอมฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีรายวิชาเช่นระเบียบวิธีวิจัยทางเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับที่จะ ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับ เขียนเค้าโครงนะครับเค้าโครงก็จะประกอบด้วยบทที่ 1 บทนำบทที่ 2 เรื่องเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะบทที่ 3 วิธีดำเนินการนะครับเขียนให้พร้อม ให้เสร็จในรายวิชาระเบียบวิธีวิจัยทางศิลปะนะครับนะหรือระเบียบวิธีวิจัยทางเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับแล้วก็เพื่อเอาไปพร้อมสอบในช่วงปิดเทอมนะครับ หลังจากนั้นนะครับนักศึกษาก็ไปสหกิจศึกษาในปี 4 เทอม 1 ฉะนั้นเนี่ย นักศึกษาควรจะได้หัวข้อในปี 3 ช่วงปิดเทอมนะครับนะหรือว่าเรียนปี 3 เทอม 2 แล้วนะครับปิดเทอมก็สาขาก็จะมีการประกาศนะครับกำหนดระยะเวลาของการสอบฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาควรจะ มุ่งมั่นนะครับตั้งแต่เริ่มการเขียน 3 บทเค้าโครงนะครับในการเรียนรายวิชาระเบียบวิธีวิจัยทางเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับเพื่อจะได้ เป็นจุดเริ่มต้นของการ ทำปริญญานิพนธ์นะครับนะหลังจากกลับมาจากสหกิจศึกษานักศึกษาก็จะได้เริ่มต้นในการทำชิ้นงานนะครับชิ้นงานตัวสื่อต่างๆนะครับทำไปนะครับหากท่านนักศึกษาสอบไม่ผ่านในช่วงปิดเทอมนะครับนักศึกษาก็ จะพลาดระยะเวลาหรือสามารถ จะทำให้การสำเร็จการศึกษาล่าช้ากว่าเพื่อนฉะนั้นเนี่ย ต้องเข้าสอบในกระบวนการสอบของสาขาให้ทันแล้วก็ผ่านด้วยนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษามีนิพนธ์นะครับการเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ย สาขาก็จะกำหนดอาจารย์ที่ปรึกษาปริญญานิพนธ์ให้หลังจากนักศึกษาสอบปริญญานิพนธ์แล้วนะครับ แล้วก็ผ่านแล้วนะครับ ก็ทางสาขาเนี่ยที่ผ่านมาทางสาขาวิชานะครับ ก็จะเลือกอาจารย์ที่มีคุณวุฒินะครับ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ ในทั้งประสบการณ์ที่สอนในรายวิชาต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์การสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเลือกก็คือการเลือกนี่ก็ให้อาจารย์ เป็นความสมัครใจของอาจารย์ว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะ สามารถสะดวกดูปริญญานิพนธ์หัวข้อนี้ให้กับนักศึกษาในด้านต่างๆ ที่ตรงกับความรู้ความสามารถของอาจารย์หรือไม่นะครับนะฮะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ถึงจะสาขาจะเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาให้นักศึกษาที่ในภายหลังนะครับ แต่ว่านักศึกษาควรจะนะฮะควรจะอาจจะไปปรึกษากับอาจารย์ก่อนก็ได้นะครับ ช่วงเวลาของการปรึกษาเนี่ยก็น่าจะปรึกษาก่อนที่จะสอบหัวข้อนะครับ ก็ในช่วงเวลาที่นักศึกษากำลังศึกษาอยู่ในปี 3 เทอม2เนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรียนกำลังเรียนวิชาปริญญานิพนธ์นะครับ หรือเรียนวิชาระเบียบวิธีวิจัยทางเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับ หรือวิชาเตรียมปริญญานิพนธ์อะไรก็ต่างเนี่ยนะครับ นักศึกษาก็ไปพูดคุยกับอาจารย์ไว้เบื้องต้นนะครับ เพราะข้อดีของการพูดคุยก่อนก็คือในระหว่างที่ นักศึกษาเข้าสู่ขั้นตอนการสอบหัวข้อปริญญานิพนธ์เนี่ยนะครับ อาจารย์ที่นักศึกษาไปพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะชี้แนะให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะได้นะครับ ถ้าอาจารย์ขอให้ข้อเสนอในขณะที่นักศึกษาสอบหัวข้อนี้นะครับ ก็โอกาสที่จะทำให้นักศึกษาผ่านหัวข้อปริญญานิพนธ์เนี่ยก็จะมีโอกาส ผ่านสูงนะครับนะฮะฉะนั้นการปรึกษาหารือเนี่ยนะครับ นะฮะการปรึกษาหารือนะครับก็คือ เมื่อนักศึกษาได้ทราบแล้วว่าปริญญานิพนธ์ ของนักศึกษาเนี่ยอาจารย์ท่านไหนเป็นที่ปรึกษาปริญญานิพนธ์นะครับ ก็ นักศึกษาก็จะทราบช่วงปี 4 เทอม 1 ที่นักศึกษาออกสาหกิจนะครับ สาขาก็จะ ทำรายชื่อประกาศรายชื่อปริญญานิพนธ์นะครับ แล้วก็เอารายชื่อนั้นไปให้ คณบดีแต่งตั้งนะครับนะฮะนักศึกษาก็จะทราบนะครับ สาขาก็จะ ส่งรายชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาไปนะครับ แล้วก็ประกาศให้นักศึกษาทราบ อาจจะส่งไปทางไลน์นะครับ หรือส่งไปที่ Facebook นะครับ หลังจากนักศึกษากลับมาจากสาหกิจแล้วก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องเข้ามาคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ มาคุยเนื้อหาที่นักศึกษาจะทำนะครับ ว่าเนื้อหาที่นักศึกษาจะทำ นะครับทำเพื่อทำสื่อทำเนื้อหาที่อยู่ในสื่อเนี่ยเนื้อหาอะไรแล้วก็ทำสื่ออะไรนะครับต้องเคลียร์ให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่การวางแนวคิด การวางโครงเรื่องนะครับ การเขียน storyboard การวาง layout นะครับต่างๆให้ชัดเจนนะครับ หลังจากที่นักศึกษากลับมาจากสาหกิจแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ นักศึกษาก็ดำเนินการทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่นักศึกษาควรจะต้อง ทำในปี 4 เทอม 2 ก็คือเมื่อปรึกษากับอาจารย์แล้วเนี่ยควรจะเข้ามาปรึกษาเอาผลงานเอาชิ้นงานมาให้อาจารย์เนี่ยได้ดูอย่างน้อยนะครับเดือน 1-2 ครั้งนะครับแต่ถ้ามาทุกอาทิตย์ได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแต่การจะมาเนี่ยนะครับระยะเวลาของการมาเนี่ยจะเดือนละ 1-2 ครั้งหรือจะมากกว่านั้นหรือยังไงก็เนี่ยก็เป็นการปรึกษานะครับตกลงกันระหว่างนักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษานะครับนะฮะฉะนั้นแล้วก็อีกประการหนึ่งการเขียนปริญญานิพนธ์ตั้งแต่บทที่1นะครับจนถึงบทที่5เนี่ยนะครับถึงนักศึกษาจะเขียนบท 1 2 3 มาแล้วในการก่อนสอบเค้าโครงเนี่ยนะครับสอบหัวข้อนะครับแต่ว่าอันนั้นคือการเขียนเค้าโครงที่นำไปสอบนะครับแต่การทำให้เนื้อหาบทที่ 1 2 3เนี่ยมันสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับนักศึกษาก็ควรจะส่ง รายละเอียดบทที่ 1 2 3 ให้อาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาได้ช่วยขัดเกลาภาษาให้เป็นภาษาจากภาษาพูดเป็นภาษาเขียนเป็นภาษาวิชาการมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ 1 2 3 4 5 นะครับและอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยนอกจากดู ผลงานแล้วเนี่ยครับ ผลงานนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะควรจะต้องให้อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยมาดูอยู่บ่อยๆนะครับดูเป็นประจำแล้วก็ก่อนที่นักศึกษาจะเอาผลงานเนี่ยนะครับเอาปริญญานิพนธ์เนี่ยไปประเมินนะครับนักศึกษาก็ต้องเอา แบบวัดหรือแบบประเมินคุณภาพมาให้อาจารย์ที่ปรึกษาดูเป็นระยะระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบประเมินคุณภาพของผู้เชี่ยวชาญหรือแบบประเมินความพึงพอใจนะครับนักศึกษาก็ต้อง ผ่านให้อาจารย์ที่ปรึกษาดูนะครับท้ายที่สุดก็คือเพื่อให้ผลงานของนักศึกษาเนี่ยนะครับปริญญานิพนธ์เนี่ยนะครับเกิดคุณค่านะครับเกิดเป็นมาตรฐานนะครับ เกิดเป็นมาตรฐานของการศึกษาต่อไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นนะครับก็เป็น ความสำคัญและความจำเป็นของการทำปริญญานิพนธ์นะครับของนักศึกษา สาขาเทคโนโลยีนิเทศศิลป์นะครับนะฮะนักศึกษาต้องทำทุกคนนะครับนะฮะเพราะอะไรเพราะเป็นเงื่อนไขของการสำเร็จการศึกษาฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้นักศึกษาตั้งใจนะครับในการทำปริญญานิพนธ์นะครับ ในการดู คลิปของอาจารย์ครั้งนี้นะครับก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยมีความตั้งอกตั้งใจในการเขียนเค้าโครงปริญญานิพนธ์นะครับแล้วก็ เค้าโครงก็คือบทที่ 1 2 3 นะครับแล้วก็ให้เข้าใจความจำเป็นและก็ความสำคัญของการทำปริญญานิพนธ์นะครับแล้วก็ขอให้มีความตั้งใจเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตั้งใจในการออกแบบชิ้นงานนะครับแล้วก็เข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นระยะระยะนะครับก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับก็คือสำเร็จการศึกษาในปีที่4นะครับก็ขอให้นักศึกษานะครับโชคดีนะครับแล้วก็สำเร็จการศึกษาตามที่มุ่งหวังไว้นะครับสวัสดีครับ